ไม่เราอยู่นี่กี่คนอ่ะ
สองคนครับ
กับใครอ่ะ
ผมขออนุญาตคุยกับทนายก่อนได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรนี่คือ เรา ถูกข้อหาเรียกรับเงิน นะ เรียกรับเงิน นะ ตีไก่อ่ะจับยาแล้วตีไก่นั้นขอเชิญไปโรงพักหน่อย คือไม่ต้องงงอ่ะนะคือ
ต้องเด็กเอาขึ้นรถ
เดี๋ยวเชิญไปโรงพักก่อน
เอาบุหรี่วางเอาบุหรี่วาง
นะ
ขึ้นรถ
เดี๋ยวในห้องมีกี่คนอ่ะ เหลือใครคน ห้องทำงานอยู่ไหน ไอ้ตู้มีกี่คนพี่ ไอ้ตู้มีกี่คนอ่ะ ไอ้นี้โดนข้อหาอะไรน้อง นะ กัญชา แล้วเขาเรียกเงินเท่าไหร่ ยังไม่ได้บอก แล้วก็ทำบันทึกจับกุมไหม
ตัวเรื่องอะไรอ่ะ
นะ นี่เป็นปฏิบัติการนะครับชุดเฉพาะกิจของ
ตัวเล็ก
สืบ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ นะเข้า จับกุมตำรวจ ที่ตู้ นะครับ ตู้ป้อมตำรวจในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มีการเรียกรับสินบน ในการ เอาเหยื่อมาเรียกเงินนะครับ
อันนี้เราโดนเรื่องอะไรมาน้องโดน
แล้วเราทำบันทึกจับกุมป่ะ อะ ไหนดูดิดูหน่อย แล้วเรียกเขาหาอะไร เสพ แล้วอีกคนอีกสองคนน่ะ ไม่อะไรอ่ะ ไม่กัญชา แล้วมีเรียกเงินไหม เขามีเรียกเงินยัง
เมื่อกี้ตำรวจเขาได้เรียกเงินเรียกทองอะไรเราไหม ไม่ได้พูดใช่ไหม
แล้วน้องไอ้คนแรกอ่ะโดนไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะ รู้เขาเรียกเงินเท่าไหร่ยังไม่เรียก นะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ายังมีน้องสาวที่ว่าเรียนอยู่อีกคนนึง
ขออนุญาตทำอะไรอ่ะ
นี่ไม่ใช่น้ำตา นะก็คือ พวกผมมาเนี่ยมานะพาผู้เสียหายที่ถูกเรียกรับเงินนะจำนวน 50,000 บาทนะแล้วก็ จะเอาตัวไปข่มขืนด้วยนะก็เลยต้องมาจับกุมนะ ตามที่ผู้เสียหายร้องเรียนเรามานะครับ แต่เดี๋ยวถ้าพี่มีส่วนเกี่ยวข้องเดี๋ยวผมจะให้ผู้เสียหายมาชี้ว่าพี่ร่วมด้วยไหมถ้าพี่ไม่ร่วมก็แล้วไปแต่ถ้าพี่ร่วมก็ต้องเชิญไปด้วยนะครับ นะ เพราะเราไม่สนใจอยู่แล้วว่า จะเป็นตำรวจที่ไหนนะเพราะว่าทำผิดกฎหมายเราจับหมดนะ
ไอ้ตัวเล็กเป็นเด็กว่าลูกก้มหน้าไว้ก่อนเองเด้อโดนจับก้มหน้าไว้ลูก
อันนี้คดีอะไรอ่ะ
โดนจับกัญชากับบุหรี่ไฟฟ้ามา อันนี้ไอ้กัญชาใช่ไหมลูกของคน
ไอ้ น้อง
ยังไง
เอาตัวไปด้วย ไอ้คนนี้ร่วมด้วยไหม คนนี้ร่วมได้ไหม
ไม่มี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 
ไม่มีใช่ไหม
คนนี้เกี่ยวไหม
คนนี้เกี่ยวไหม
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่
ไม่
โอเค
เกี่ยว
เกี่ยวนะโอเค
ไม่เกี่ยวไม่เป็นไรน้องก็ทำหน้าที่เราไป
น้องก็นำหน้าที่ของน้องไป
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้น้องไอ้ เองบันทึกจับกุมไป
ไอ้
เองทำงานเองไหม
นี้นำมาทุกจับกุมไปนะ
เองทำงานเองไหม
แต่ ไอ้นี้ไม่มีเดี๋ยวว่า
ผู้เสียหายไม่ได้ชี้แค่นั้นแหละ
เอาว่าเขามาชี้ว่าเป็นใครบ้างนะ ในการเรียกเงินเขาแล้วก็จะเอาเขาไปข่มขืนนะ
เองทำงานเองไป
อันนี้ไปส่งโรงพักนะ โอเค
มึงเชียร์กูไม่ได้พูดไง
ไม่รู้
ใช่ไอ้ เขาสองคนที่ไหนเครื่องแบบแต่ก็ไม่มี
อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูที่โรงพักนะ ไป